สวัสดีครับนี่ก็คือ Horror Game Casting กับ มิสเตอร์ Symbol นะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Never Ending Nightmare เกมที่มีจุดขายที่น่าสนใจก็คือเป็น 2D Side Scroll นะ แล้วก็มี สีสันที่แบบน่าสนใจมีเพียงสีขาวสีดำแล้วก็สีแดง หลังจากที่ห่างหายไปนานวันนี้เราจะมาเล่นเกมผีฉลองตีน ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะ เล่นเกมผีกันให้มันแบบ รู้เรื่องกันไปเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Option โอเค turn on เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ Control up down left right Enter อุ้ย มาถึงก็ อ้าว You spin me right round baby แล้วเมาล่ะ เมาไม่มี โอเค เมาไม่มี Space bar เพื่อ interact อ๋อ โอเค เราเป็นไอ้ชายหน้าเจียมเจียม Enter ไม่ได้ใช้เมานะ เราตื่นจากฝันร้ายที่ เหมือนว่าฝันถูกว่าแทงเด็กผู้หญิง ไม่รู้ตายหรือเปล่านะ เลือดออกปาก เด็กผู้หญิงในรูปหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ นี่อะไร Space bar เรียบร้อยโอ้ วิ่งได้ด้วยครับ นี่ครับ กด shift เพื่อวิ่ง อ๋อ มันแต่มันเหนื่อยได้นะ ในนี่อะไร ไม่มีอะไรให้เราสำรวจเลยเหรอ เข้าประตูไปแล้ว เป็นบ้านที่หลังค่อนข้างใหญ่นะ และดูจะเป็นคนไฮโซ <coughs> แต่ทรงผมมึงนี่เกรียนมากเลย <coughs> ก็ช่วงที่ห่างหายไปก็ไม่ได้ไปไหน จริงๆแล้วก็ ทำงานแล้วก็เล่นเกมอยู่ ถ้าใครนี่เป็นเพื่อนใน stream หรือว่าเป็นเพื่อนใน Garena ก็จะรู้ว่ามิสเตอร์ซิมโบนั้นกำลัง ติด LOL นะครับ ถ้าวันไหนมีโอกาสก็อาจจะ cast LOL ให้ดูบ้าง ช่วงนี้ก็กำลัง rank climbing นะหรือว่ากำลังปีน rank ขึ้นไปอยู่ ห้องน้ำนี่ก็คงไม่น่าจะมีอะไรให้ สำรวจเลยโอเควิ่งได้ ดูเหมือนว่าถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะมันน่าจะเหนื่อยได้นะ เราจะลองวิ่งไปเรื่อยๆเห็นไหม โอเค ก็ อาจจะต้อง วิ่งในยามจำเป็นนะ ซึ่งมาถ้ามันมีการวิ่งให้เราได้วิ่งเนี่ยก็แน่นอนว่าคงมีอะไรให้เราได้วิ่งหนีนะ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ ใช่ไหม อ่ะ โอเคผมพูดผิดนะที่บอกว่าจะมี สีขาวสีดำแล้วก็สีแดงจริงๆแล้วมันก็มีหลายสีเพียงแต่ว่า เราน่าจะเป็นอีกคน อ๋อหรือว่ามันเป็นน้องสาวเรา เด็กผู้หญิงที่เราเห็นในฝันน่าจะเป็นน้องสาวเราหรือก็คงเป็น คนในครอบครัวเรานั่นแหละ จดหมายที่อ่านไม่ได้เลย จริงแล้วมีสีอื่นด้วยคือ สีในที่ นี้น่าจะเปรียบเหมือนตัวแทนที่เราจะสามารถเข้าไปสำรวจได้อย่างเช่นลูกบิดประตูนะครับที่เป็นสีทองหรือว่า กรอบรูปที่เป็นสีเหลือง โอเคทำให้เรา <coughs> มีจุดสังเกตได้ง่ายหน่อย คนในรูปนี่ใครอาจจะเป็น แต่บ้านมึงใหญ่มากนะจริงๆ เป็นรูปที่ ห้องหนังสือ ห้องหนังสือแม่งแบบใหญ่กว่าห้องนอนกูอีก มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ เปลี่ยนหน้าไม่ได้ เดี๋ยวก่อน กูเลือกภาษาถูกหรือเปล่า ตกใจหมดก็แรง English ก็ถูกแล้ว แต่ว่าไอ้หนังสือเนี่ยมัน ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรอ่ะ โอเคเราออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า แล้วบ้านหลังเบลเลอร์นี่ มีมึงอยู่คนเดียวเหรอ กำลังเจ็บคออยู่นะ ช่วงนี้ <coughs> ฝนตกบ่อยนะ เอ้าห้องนอน ก็เดินตากฝนบ่อยเดิน ทุกคนเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า ในตู้เสื้อผ้าแม่งเหมือนมีใครยืนอยู่ หายไปแล้ว อาจจะตาฝาดนะนอนน้อย ห้องคือบ้านมันเชื่อมต่อไปได้หลายจุดมาก ห้องนอนปกติมันควรจะมีแค่ประตูเดียวใช่ปะเนี่ยเราลองเข้าไป คือห้องนอนของคนน่ะ นะมันเป็นห้องนอนใช่ไหมห้องนอนของคนปกติมันควรจะมีประตูเดียวใช่ปะ แล้วอีกประตูหนึ่งอาจจะเป็นห้องน้ำนะหรือว่าห้อง น่าจะเป็นห้องน้ำมันควรจะเป็นห้องน้ำมากกว่าแต่ แบบ ห้องนอนมีทางเข้าสองทางคืออะไร เราก็ไม่เข้าใจนะ ทางเดินค่อนข้างยาวเฮ้ย ไอ้สัตว์นกเหี้ย แล้วมึงบินมาชนประตูหน้าต่างทำไม มึง มองไม่เห็นกระจกเหรอ ห้องครัว ไก่ อยากกินไก่อะอยากกินไก่ ขอกินไก่กินไก่หน่อยเฮ้ยกินไก่หน่อยขอกินไก่หน่อยขอกินไก่หน่อยขอกินไก่หน่อย นี่คืออะไร หมูบดเหรอ หมูสับหรือเปล่า หมูบดผัดกะเพราอร่อยมากขอบอก มันเกิดอะไรขึ้น อ้าว ออกนอกบ้านมาซะงั้น แล้วควรจะออกนอกบ้านหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ก็เดินมั่งไปเรื่อยๆ เส้นทางนี้นำเราไปสู่ที่ใด มึงจะเดินไปไหนเนี่ยน่าสิกูจะเดินไปไหนเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่งอเล็กซานเดอร์บรูซ จัสตินที่ จัสตินบีเบอร์ไม่ใช่นะ นี่มัน ป่าช้า นี่ใครล่ะ ดอกไม้มันขวางชื่อ
Gabby, no.
แกบบี้ ลิซาเบธ
You're still sleeping? You promised we'd meet for breakfast.
Huh? Oh.
Are you okay?
Are you okay?
You look upset.
I'm sorry. I just had a terrible nightmare.
ฉันฝันร้าย
I dreamt you were dead.
นะ ฉันฝันว่าคุณตายแล้ว
That's silly. I'm fine.
นี่มัน บ้ามากเลย
Besides, you always promised you'd take care of your little sister.
ดู เหมือน
That was when we were kids.
เก็บบี้
It's still true, isn't it?
เราตัวเราชื่อโท มัสนะ
Why don't you try to get back to sleep?
เก็บบี้
I'll wait outside.
น้องสาวเราชื่อเก็บบี้นะน้องสาวเราก็เดินเข้ามาปลุกเราเมื่อกี้เราฝันว่า เราไปเจอหลุมศพน้องสาว เราก็เลยร้องไห้เสียใจเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนดิตอนที่เราฝันทีแรกตรงเนี้ยมันเป็น ไอประตูบานเนี่ยมันเป็น เดี๋ยวก่อนบ้านมันเปลี่ยนอ้าวฟัน ไม่ใช่เราเดินออกมาประตู ใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดคือประตูบานเนี่ยมันเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วเราก็เดินออกประตูบานนี้ออกไปข้างนอกแล้วก็เห็นว่าแกบบี้อ่ะตายแล้วหลุมศพแกบบี้ อ้าว แล้วนี่แกบบี้ก็มาปลุกเราเราก็บอกแกบบี้ว่าเราฝันร้ายเราฝันว่าแกบบี้ตายแกบบี้บอกโอ้ นั่นมัน บ้าหรือเปล่าฉันยังไม่ตายก็พี่บอกว่าพี่จะดูแลฉันตลอดไปไง แล้วแกบบี้ก็เดินออกไปว่าเตรียมมื้อเช้าให้เสร็จแล้วไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะ แล้วโต๊ะอาหารไปทางไหนล่ะครับณจุดๆนี้ ไอ้เหี้ยนี่ใคร คือฝันครั้งแรกเราฝันว่าเราแทงแกบบี้ใช่ป่ะแล้วเราก็ตื่นขึ้นมา ก็เจอหลุมศพแกบบี้อีก แล้วแกบบี้อยู่ไหนล่ะ แกบบี้บอกว่าจะไปรอเราที่ โต๊ะอาหารแล้วโต๊ะอาหารไปทางไหน โต๊ะอาหารมึงจะลงไปข้างล่างทำไมเนี่ยกูเนี่ยจะลงไปข้างล่างทำไม ก็ โต๊ะอาหารอาจจะ เฮ้ย อ๋อ อะไรวะ อ๋อ โอเคเราไม่สามารถเข้าที่มืดได้นะถ้าเราเข้าที่มืดเหมือนจะแบบเราจะตื่นขึ้นมาจากความฝันใหม่เหมือนเดิม โอเคเข้าใจละเก็ตละ หากเราจะเข้าที่มืดเราต้อง มีตะเกียงก่อนหรือเปล่านี่ห้องที่เราไป เราจะต้อง ตามหาแกบบี้ใน แกบบี้น้องอยู่ไหน ใครร้องไห้วะ อ้าว นี่อะไรอ่ะ แล้วรูปแม่งก็รูปเดิมๆ ห้องนอนอีกแล้ว ห้องน้ำ อย่างเงี้ยมันค่อนข้าง make sense หน่อยแต่ห้องน้ำ <coughs> บ้านมึงนี่ใหญ่จังนะ โผล่มาทางไหนแล้วเนี่ย เก็บบี้น้องอยู่ไหน เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันบอกว่าอาหารเช้า อาหารเช้าทำไมมันอุ๊ย ไอ้เหี้ยใครอยู่ข้างนอก มึงไม่ต้องเข้ามาเลยนะ อาหารเช้าทำไมมันมืดล่ะ ใช่ปะ เบรคฟาสต์อาหารเช้า เสียงอะไร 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 โอ้ คือหน้าไม่ค่อยคุ้นนะคนในรูป มืดออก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 มืดมืด มาทางไหน ไหนไง เทียน ใช้ได้นะจุดนี้ โอเค เราจะลองเข้าไปในห้องมืดดู เอ้า นี่มันศพกูนี่ My God why have you forsaken ทำไมคุณทอดทิ้งฉัน ใครทอดทิ้งมึง ใครทอดทิ้งมึง แล้ว มันเราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่เหรอเนี่ย งาฮากูแป๊บ นอนเกะกะนั่นเนี่ย จะไปทางไหนล่ะ เอามืดไอสัตว์ มืดได้เฮ้ย เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆไหม เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยฝนตกฟ้าร้องฟ้าคะนองไอ้สัตว์ จิฟฟี่แผงสีเขียว กูก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งผ่า ไม่มีอะไรให้เรา กูไม่อยากออกไปห้องนั้นเลยอ่ะไอ้สัตว์ อย่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง ฝนตกฝนตก ฝนตกกูวิ่งแล้วไอ้สัตว์ อย่าพึ่ง เก็บบี้ เก็บบี้มึงอย่าเพิ่งทำอะไรกูนะกูไม่ได้ทำกูไม่ได้เป็นคนทำกูโดนใส่ร้าย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดนใส่ร้าย มันมีคนปรักปรำผมครับคุณตำรวจ เสียงนาฬิกา เราเดินมาจากทางไหนวะ นี่มันห้องนอนของ คือห้องนอนมึงเยอะมากมึงอยู่กันกี่คน ที่กูเห็นเนี่ยมีแค่กูกับเก็บบี้ไม่ใช่เหรอแต่ทำไมบ้านมึงใหญ่มาก เราน่าจะเดินมาจากทางนี้นะ คือไอ เราน่าจะต้องลงไปที่ชั้นใต้ดินนั่นน่ะใช่ปะ ชั้นใต้ดินที่มัน ชั้นใต้ดินที่เราเข้าไปทีแรกแล้วมันเราตื่นมาอีกรอบนึง กลับมาที่เก่าเหี้ย วนอยู่ที่เดิม ไอ้เชี่ย เราต้องไปตรงนั้นตรงที่เรา เนี่ยอ๋อ เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละ ทางลงโอเค ทีนี้เรามี จะเงียบทำไมล่ะครับ ทำไมไม่คุยกับท่านผู้ชมบ้าง คือจังหวะนี้นี่แม่งแบบ ความตึงเครียดอยู่ใน ปริมาณ 80-90% เอาขวาน ขวาน อ้าว วิ่งดิวิ่ง อะไร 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 อ้าว อ้าวอะไรวะ แล้วมึงดึงเส้นเลือดตัวเองทำไมอ่ะ ขวานแล้วไงต่อ อ๋อแล้ว อย่าเข้ามานะไอ้สัตว์มีขวาน ไฟดับไอ้สัตว์ไฟดับ กลับไม่ได้ไฟดับ เข้ามานี่กูจามเลยนะเนี่ยจามเลยอย่าเข้ามานะมึง กูกำลังเป็นหวัดด้วยจามนี่ทีติดหวัดเลยอะ แล้วเสียงอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เสียงอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง มีแมวที่ไหนมาวิ่งเล่นแถวนี้หรือเปล่าเจ็บคอ <coughs> ไฟมันไล่หลังมาแล้วครับณจุดนี้ เดี๋ยวก่อนมึงยาวไปนะทางเดินอะตอนแรกมันไม่ยาวขนาดนี้ อ๋อ เปิดกูกะแล้วโอ้โหแรงดีเหมือนกันนะมึงเนี่ย เปิด ให้กูออกไป อ้าว ตอนแรกมันไม่ได้เป็น โทมัส เรียกพี่ทำไมน้อง พี่ไม่ได้เป็นคนทำ โอเคครับท่านผู้ชมณจุดนี้เราคงอาจจะต้องพอแค่นี้ก่อนนะ ก็ความเครียดนี่อยู่ในระดับ 85% แล้วนะจุดนี้ ก็แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าหวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะอย่าลืม Subscribe Like Share มิสเตอร์ซิมโบนแล้วก็ Horror Game Casting ด้วยนะครับ ใน YouTube ก็คือ youtube.com/mrsymbol นะหรือว่า facebook.com/horrorgamecasting นั่นเองวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย